สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับครับวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นตัวละครในอีเวนต์นะจริงๆผมไม่ได้ทำเว้นนะครับนะแต่ว่าตัวละครนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับนะก็จะมารีวิวเป็นน้องพิวแล้วก็แจวอนนะครับซึ่งแจวอนเนี่ยผม มีแค่เวอร์ชันธรรมดานั้นเพื่อนมีแค่ EVO เนาะไม่ได้ทำนะครับนะเพราะว่าแทบจะไม่ได้จับเลยส่วนพิวเนี่ยผม จับแทบทุกวันนะครับนะไม่ว่าจะเป็น เก็บแจนะครับหรือว่าเอาไปลงลีกก็แล้วแต่นะครับผมเล่นพิวอย่างเดียวเลยทุกวันนี้นะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอัตราการสุ่มเนาะคือเมื่อวานอ่ะผมแนะนำเพื่อนๆบอกว่า ในอีเวนต์เนี้ย ไม่แนะนำให้ทำพิวเพราะว่ามันไม่มี costume แลนผุดนะครับแต่วันนี้นะครับ GM เขาได้อัปเดตแล้วนะเพื่อนๆนะถ้าใครได้ดูคลิปผมอ่ะผมพามาส่องแล้วนะ มันไม่มีจริงๆนะครับนะเพิ่งอัปเดตเมื่อเช้ามั้งรู้สึกนะครับนะเนี่ย costume น่ารักของพิวเมื่อวานมันมีแค่ costume น่ารักนะครับส่วนวันนี้เขาเอา costume พิวเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในอีเวนต์นี้นะครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ควรเลือกพิวนะครับนะแล้วต้องเป็นคอร์สแลนผุดเท่านั้นนะครับถึงจะเก่งนะครับนะอ่ะโอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพามา ลองเล่นน้องพิวนะครับซึ่งผมมีแค่ costume แลนผุดนั้นเพื่อนนะ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของน้องกันก่อนเลยนะครับว่า พิวเนี่ย มีความสามารถอะไรบ้างแล้วก็ เอาไปเปรียบเทียบกับนีออนเอลิเซ่นะเพื่อนๆจริงๆอ่ะบางคนบอกว่าเอเซ่ดีกว่า คือมันแล้วแต่คนชอบเนาะโดยส่วนตัวผมให้ภาษีพิวดีกว่าเพราะว่า มันมีเอฟเฟกต์พื้นที่ไงเพื่อนๆส่วนเอลิเซ่เนี่ยเขาไม่ได้มีเอฟเฟกต์พื้นที่เนาะ ความสามารถคล้ายๆกันนะครับ costume ของเอลิเซ่ก็เป็น อัญมณีเขาอะนะครับก็เป็นความสามารถเดียวกันกับพิวเลยนะครับ แล้วก็มีความสามารถปาระเบิดป้องกันการขังคุกนะครับ เหมือนกันนะครับแต่ว่าพิวเขา มีเคลื่อนย้าย ทั่ว map นะครับนะสามารถ ไปตรงไหนก็ได้ ส่วนเอลิเซ่เนี่ยเขาจะมีเคลื่อนย้ายแม่เหล็กนะครับนะก็ไปได้แค่8ช่องหน้าหลังเนาะถ้าเราแบบไปโดนไนกี้ปาดาบ ลาย1กับลาย2ไว้อย่างเงี้ยนะครับนะเราไม่มี ความสามารถในการลบเอฟเฟกต์พื้นที่อ่ะเราก็ขิดอยู่ดีนะครับส่วนพิวถ้าลาย4เนี่ยมันไปไม่ได้เราก็สามารถไปลาย2ได้กระโดดได้นะครับนะอันนี้ก็เลยให้แบบภาษีพิวมันดีกว่าตรงนี้เลย และอย่างหนึ่งคือเอฟเฟกต์พื้นที่พิวอ่ะนะครับ สามารถป้องกันสิ่งติดตั้งที่จะมาติดตั้งบนเอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้ายได้นะครับเพราะฉะนั้น ไนกี้ก็ไม่สามารถติดตั้งดาบได้พอปาดาบไปนะครับ ก็เวลาไปเก็บดาบเพื่อนมันก็จะถูกยกเลิกนะครับนะก็ถูกลบออกนะครับไม่สามารถปาดาบ ใน เวลาทอยรอบถัดไปได้นั่นเองเนาะผมก็เลยให้พิวเนี่ยยังเป็นตัวละครที่แบบยืนหนึ่งในอีเวนต์นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของพิวกันดีกว่านะครับว่าน้องมีความสามารถอะไรบ้างเนาะความสามารถแรกนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับโอกาส 70% ก็จะสร้างเอฟเฟกต์พื้นที่นะครับเรียกว่าเอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้ายเนาะ ฝันร้ายนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับนะ ในตอนนี้นะครับให้ลบสิ่งติดตั้งทั้งหมดนะครับยกเว้นการดักจับและก็หลุมดำ ก็เอฟเฟกต์ฝันร้ายเนี่ยเพื่อนๆ จะสามารถ เดี๋ยวนะ ดักจับได้นะครับนะแล้วก็ หลุมดำได้นะส่วนเป็นเอฟเฟกต์ติดตั้งอ่ะไม่ได้มั้งรู้สึกนะครับนะพวกดาบของ ไนกี้เนี่ยนะครับติดตั้งไม่ได้เนาะแล้วก็พื้นที่ไฟฟ้า ดับ ที่ถูกบังคับจะไม่ถูกลบแม้กระทั่งเมื่อมาถึง และ เมื่อมาถึงทักษะยกเว้นที่อยู่ จะถูกเปิดใช้งานพิเศษนะครับ ก็ประมาณว่าเวลาเราอ่ะไปตกพื้นที่เอฟเฟกต์ฝันร้ายนะเพื่อนเราก็จะไม่สามารถ ไม่ใช่เราไม่สามารถดิคือเราจะยกเว้นค่าผ่านทางนะครับนะแล้วก็ เวลาศัตรูมาตกเหมือนกันนะครับเขาก็จะถูก ยกเว้นด้วยนะครับนะยกเว้น skill เนาะ skill ติดตั้งหรืออะไรอย่างนี้นะครับไม่สามารถติดตั้งในพื้นที่เอฟเฟกต์ได้นะเวลาศัตรูมาตกพื้นที่เอฟเฟกต์ฝันร้ายเรานะครับ เอฟเฟกต์ฝันร้ายเนี่ยจะอยู่1 turn นะครับแล้วก็สามารถสร้างได้2พื้นที่นะครับต่อ1รอบนะครับเวลาเราไปสร้างพื้นที่ที่3เนี่ยพื้นที่แรกมันก็จะถูกลบไปเนาะ เพื่อนๆเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจผมก็ขออภัยด้วยเนาะจริงๆผม เข้าใจอยู่นะครับนะแต่ไม่รู้ว่าจะพูดให้เพื่อนๆเข้าใจยังไงดีนะก็เอาตามที่ผมเข้าใจแล้วกันนะเพื่อนๆนะ อ่ะโอเคครับ ความสามารถต่อมานะครับเมื่อเริ่ม turn ของฉันนะครับโอกาส 50% ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ว่างนะครับก็ ไปได้ทั่ว map เลยนะครับไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับแค่พื้น เวลา skill มันติดนะครับเราก็สามารถโดดไปเลยเหมือนขี้มุนนะครับนะ อันนี้คือความสามารถแรกนะครับความสามารถที่2นะครับโอกาส 40% ป้องกันการขังคุกนะครับ ของฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผลบวก10นะ แล้วก็ เมื่อเริ่ม turn นะครับรับเงินคืน จากค่าก่อสร้างทั้งหมดที่มีนะครับ 45% นะแล้วก็ 65% ยิงระเบิดตามใจชอบไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถคร่าวๆของเขาเนาะความสามารถ costume นะครับก็เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส 45% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะ แลนด์มาร์คตัวนี้นะครับมันจะสร้าง พื้นที่ว่างที่มันใกล้กับพื้นที่ที่เราไปตกนะครับนะมันจะสร้างพื้นที่ที่มันใกล้ที่สุดก่อนเนาะ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้พิวเก่งแล้วก็วิกเร็วเนาะ อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเซตที่ผมจะเล่นผมเล่นเป็นเซตนี้นะเพื่อนๆเป็นหมวกท่องเที่ยวบิทกริดนะครับความสามารถก็เหมือนไทเทเนียมนะครับแค่เพิ่มป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับแล้วก็แพ็ค Double Wing นะเป็นโดน ก๊อปปี้นินจานะครับแล้วก็ โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกในประเทศนะครับก็ใช้เป็นเซตนี้นะครับจริงๆลงลีกผมก็ใช้เป็นเซตนี้เหมือนกันเนาะ พิวเขาจะเก่งด่านที่ ไม่สามารถติดตั้งหลุมดำตรงเกาะได้เพื่อนๆมันจะได้ไม่ต้องเอามาแก้ทางในประเทศเราไงนะ เวลาไนกี้มันโดดมัน warp อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าโดดเกินก็โดนไปเกาะเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถ recharge ได้นะครับถ้าเอาไปเล่นในด่าน ครัวเวทมนต์นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวในด่านครัวเวทมนต์เนาะเพราะว่ามันเป็นด่านที่แบบอวยผิวอ่ะเพื่อนหลายๆคนบอกว่า ก็ใช่สิเวลาเล่นผิวมันต้องเล่นด่านนี้ข้อจำกัดเยอะ ก็ไม่เป็นไรนะครับคือเราเล่นแล้วมันชนะเราก็เล่นไปเถอะนะครับด่านไหนที่มันอวยตัวละครเราเราก็เล่นไปเถอะนะเพื่อนด่านไหนที่เราเล่นแล้วคิดว่าเราจะแพ้เราก็ไม่ต้องไปเล่นแค่นั้นเองเนาะ อ่ะโอเคครับพูดเยอะมากนะเพื่อนก็มาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวผมจะลองมาเล่นให้ดูสัก 2-3 เกมแล้วกันเนาะนะครับมาดูว่าพิวเนี่ยใน meta นี้ยังเล่นได้หรือเปล่ายังสามารถวิกเร็วหรือว่า skill เนี่ยออกดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆนะครับที่กำลังตัดสินใจที่จะทำเว้นแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำ เป็นเวอร์ชันตำนานแล้วก็ costume ด้วยนะครับ ก็ได้เล่นเป็นคนแรกนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเอฟเฟกต์ เอ้ยไม่ใช่เอฟเฟกต์ดิ skill เคลื่อนที่มันจะออกไหมถ้า skill เคลื่อนที่ไม่ออกนะครับนะผมก็จะ เบิ้ล12ไปข้างหน้านะครับนะ ไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำไมผมถึงเบิ้ล12นะครับถ้าผมเบิ้ล4ไปข้างหลังผมกลัวมันไม่ติดนะเพื่อน ผมกลัวมันไม่ติดแล้ว มันได้เบิ้ล2อ่ะมันก็จะไม่สามารถ ไปยังพื้นที่ ได้ไงมันก็จะสร้าง land ไม่ได้มันก็จะไม่ต่อเนื่องนะครับ ที่ผมทอยอะไรของผมเนี่ย ทอยมั่วมากเลยนะเพื่อนๆก็ยังดีนะครับที่เจอตัวละครแจกฟรีนะ ก็น่าจะชนะชัวร์ๆแหละเพื่อนๆแต่ว่า turn แรกเราผิดพลาดนิดนึงนะครับนะ บางที ก็ต้อง อาศัยความแม่นยำของ skill ด้วยนะครับอ่ะเห็นปะระเบิดผมออกนะครับนะเวลาเขาสร้าง landmark เนาะแล้วก็ความสามารถในการกระโดดเมื่อเริ่ม turn ออกนะครับ ผมก็จะเบิ้ล2ไปนะครับนะ ไม่ได้ว่ะได้4นะครับมาลุ้นว่าเมืองผุดออกไหม ถ้า land ผุดออกแบบนี้ก็ victory ไปเลยนะครับนะก็นี่แหละนะถ้าเกมมันอวย costume ออกก็จบได้ ในแบบไม่ถึงนาทีนะบางเกมนะครับเดี๋ยวลองเล่นต่อเลย คือความสามารถของพิวอ่ะมันดีก็จริงนะครับนะแต่มันมีข้อจำกัดนะครับข้อจำกัดถ้าจะเอาตัวละครมาแก้ทางพิวเนี่ยนะครับต้องพกกันวิกนะ พกกันวิกเนี่ยก็ใช่ว่าจะเอาชนะพิวได้นะครับถ้าพกกันวิกแล้วโดนขังคุกแล้วฆ่าพิวไม่ได้ใน turn นั้นนะเพื่อน ถ้าพิวรอดไปใน turn ถัดไปอ่ะเขาก็สามารถวิกได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา กันวิกมันออกแล้วมันขังโกงนะเพื่อน ก็ต้องรีบฆ่าเขาภายใน turn นั้นเลยนะครับไม่ฉะนั้นก็จะโดนวิกนะครับนะ อ่ะเกมนี้กระโดดผมก็ไม่ออกนะครับนะทอยหน้าหลังก็ไม่ออกผมก็เบิ้ล12มาข้างหน้านะครับโอเค costume ออกนะครับผมก็จะกดเป็นเบิ้ล2นะครับนะ ไม่ติดบานเพื่อน double ผมไม่ติดนะ มีกลับเมืองนะครับเห็นป่ะความสามารถของรองเท้าออกนะครับ เรากลับเมืองเนี่ยถ้า land ไม่ผุดนะครับเราก็สามารถทอยลูกเต๋าได้อีกหนึ่งครั้งนะเราก็จะมาลุ้นความสามารถ ของ costume เรานะครับว่ามันจะผุดไหมถ้ามันผุดเราก็ชนะได้เลยนะ ไม่ผุดนะครับความสามารถกลับเมืองออกอีกนะครับผมก็มาตรงนี้นะครับลุ้น land ผุดออกก็สามารถวิกได้แบบนี้เลยนะ อันนี้คือความโกงของมันนะครับนะถ้าความสามารถของ skill มันติดนะครับก็สามารถ ชนะได้แบบแป๊บเดียวเลยนะครับนะเป็นตัวละครที่วิกเร็วมากๆนะครับใน meta นี้นะ อีกสักหนึ่งเกมนะครับ อยากเจอตัวละครแบบโหดๆนะครับอยากเจอไนกี้อะไรอย่างนี้เนาะอยากรู้ว่า เวลาเราไปเจอไนกี้เราจะเล่นประมาณไหนนะครับถ้าเราเจอยอมลาหรือว่าเจอเกรต้าพวกนี้นะครับถ้าได้เล่นก่อนแล้ว skill มันติดก็วิกจบก่อนนะครับนะ ถ้าไม่เจอกันวิกเนี่ยเพื่อนก็ชนะ 80% แล้วนะ แต่ถ้าเจอกันวิกเนี่ยผมก็ ค่อนข้างที่จะเล่นลำบากนิดนึงนะครับนะ แบบนี้นะครับถ้าเขาไม่พกป้องกันการทาสีมาก็จะโดนเราปาระเบิดแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละคือความเกรียนของน้องนะครับ ยิ่งตัวละครไหนที่สร้างแลนด์มาร์คเก่งๆเนี่ยก็จะยิ่งโดนปาระเบิดบ่อยๆเลยนะเอฟเฟกต์ฝันร้ายเราก็ติดนะครับนะติดดีอยู่นะเพื่อน skill เนี่ย คือ week นี้ผมเอาไปลงลีกได้9 win ตั้งแต่วันอังคารแล้วนะครับนะก็เลยแบบไม่ได้ลงลีกอีกเลยนะรอมันลีกก่อนแล้วกัน อันนี้คือข้อดีของการพกนิรเทศนะครับนะทำให้ตัวละครที่มันโดดไปโดดมาเนี่ย เล่นยากนะครับผมก็จะเบิ้ล4กับหลังมานะไม่รู้จะติดหรือเปล่าโอเคได้นะครับคือความสามารถกระโดดมันไม่ออกไง เราก็ต้อง อาศัยเบิ้ล4ให้มันออกก่อนนะครับนะ ความสามารถ costume ไม่ออกแบบนี้ก็ ต้องมาลุ้น แบบนี้ถ้าไม่ double นะครับนะก็เล่นยากแล้ว นะครับความสามารถกับเมืองก็ไม่ออกอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ายอมลาเนี่ย จะตามมาฆ่าเราได้หรือเปล่านะครับนะ เขาโดดมาหาเรานะเพื่อน เขาสร้างแลนด์มาร์กเนาะ เห็นป่ะความสามารถ แลนผุดเราออกนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่ายอมลาไปสร้างแลนนะ ผมว่าโดนปาระเบิดแน่นะครับ เรายังมีอีกลาย2ครับที่สามารถทำให้เราไปจบวิกได้นะเพื่อน คือยอมลาตัวนี้ skill พื้นที่ไม่ออกนะเพื่อนก็เลยแบบ ทำอะไรเราไม่ได้นะสองครั้งแล้วเขาโจมตีเราไม่ได้นะ ถ้ารอบนี้โจมตีผมไม่ได้นี่ผมวิกได้นะรอบหน้า เขาบังคับจ่ายนะครับผมก็ใช้การป้องกันไปก่อนเนาะ ถ้าเขากระโดดอีกรอบก็อาจจะโดนเนรเทศเราได้นะครับเขาไม่กระโดดนะ แล้วก็ความสามารถผมก็ไม่ติดด้วยนะเนี่ยกระโดดเริ่ม turn เนี่ยผมก็เบิ้ล12ไปก่อนนะครับไปเก็บการ์ดแล้วก็ ซื้อพื้นที่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แลนผุดออกนะครับ ไปครับ เรามาดูว่าเราจะวิกได้หรือเปล่าในลายนี้นะ แลนผุดออกอีกนะครับแล้วก็ความสามารถของกลับเมืองออกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้น double นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับก็ชนะไปได้อันนี้คือความโกงนะโอเคครับเดี๋ยวลงลีกให้ดูสักเกมแล้วกันน้องเพื่อน ลีกวันนี้ไม่รู้ด่านอะไรนะ ด่านเมิร์ดแลนด์นะครับ ก็ซื้อไปเลย โอเคครับเดี๋ยวดู น้องพิวในลีกสักเกมแล้วกันเนาะก่อนที่จะไปดูแจวอนนะครับนะ แจวอนเดี๋ยวผมอัพเป็น30ให้ดูด้วยนะครับนะเพราะว่า ตอนนี้คืออัพ29ไว้อยู่นะตอนอีเวนท์ที่เขามาลืมอัพนะเพื่อนๆก็กลับมาเลยเหลืองก็จะอัพแล้วก็ลองเอาไปเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ เจอกับตัวละครอย่างจูน่านะครับน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะโอ้เขามีการวิกด้วยนะเนี่ย ใช่ไหมเขามีการวิก1ครั้งนะครับนะ มาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถเอาชนะจูน่าได้หรือเปล่า ในประเทศผมไม่ติดว่ะเพื่อนขนาดเขาวาร์ปนั่นน่ะนะ คือไปลายไหนมันก็มีค่าเท่าเดิมนะเพื่อนนะ ถ้าในด่านเมิร์ดเรียนนะ ไปตรงนี้นะครับ โอเค โดนกันวิกนะครับนะ เดี๋ยวมาดูว่าจูน่าเขาจะสามารถฆ่าเราได้ไหมถ้าฆ่าเราไม่ได้เขาก็แพ้นะครับเกมนี้ เขาเลือกไปพื้นที่ใดก็ได้ อะไรวะ ผมมีป้องกันการทาสีไม่ใช่เหรอวะ เขาโยนระเบิดมาหาผมอะ ตอนที่ผมก็มีป้องกันการหาเสียงเนี่ย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมารอดูว่าจูน่าเขาจะทำยังไงกับผมนะ เขาน่าจะไปซื้อพื้นที่ผมอะเพื่อน ผมก็ไม่ได้กลัวนะครับ ซื้อไปเถอะ เพราะผมจะวีคไลน์3นะครับ ผมวีคไลน์นี้แล้วกัน ไม่ไปนะครับ เดี๋ยวถอยหน้าหลังไม่ออกนะเพื่อน ถ้าเราไปอ่ะ โอเค เรียบร้อย ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพื่อน ก็ถามว่าเมตานี้พิวมันเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้นะครับนะ ถ้า skill มันอวยด้วยนะ เก่งไม่พอนะครับ ต้องพกดวงมาด้วยนะเพื่อนๆ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ผมก็ จะมาเล่นเป็น แจวอนนะครับ แจวอนนี่เขาใส่เซตอะไรวะ อ่ะ แจวอนผมก็ ดูก่อนนะครับว่าจะเล่นเซตอะไรนะ ความสามารถก็ เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่นะครับเนาะ ก็อาจจะไม่ได้พูดความสามารถให้ดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบาย ในเกมนะเพื่อน ก็จะใช้เป็นหมวก อาร์คชิล หมวกอาร์คชิลนะครับ แพ็คเดบิลวิง แล้วก็ค้อนนะครับ ค้อนราชาที่ถูกในประเทศ อีกอันนึงผม เอาอะไรดีวะ เอาตัวนี้แล้วกันเนาะ เป็นโดน ก๊อปปี้นะครับ เดี๋ยวมาเล่น เกมแรกกันนะครับนะ ว่าจะสามารถ เอาชนะได้หรือเปล่า ผมลงลีกเลย เดี๋ยวเกมต่อไปผมจะเอาไป อัพเป็น 30 นะครับ ว่าจะไม่ให้คลิปมันนานนะเพื่อนนะ คลิปนี้ก็น่าจะนานแหละ ก็ไม่เป็นไรครับ ช่วงนี้คนดูคลิปผมน้อยลงเยอะมากนะเพื่อนนะ คลิปล่าสุดนี้ยังไม่ถึง100วิวเลยนะเพื่อน จากปกติคนดู <laughs> 200-300 ถ้าเทียบกับคนที่แบบคนติดตามแค่500กว่าคนนะผมก็ดีใจแล้วเพื่อนๆ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆนะผมไม่ท้อหรอกนะครับผมไม่ถอยอยู่แล้วผมก็จะ ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า เราจะประสบความสำเร็จนั่นเองเนาะ ความพยายามไม่เคยทรยศคนนะเพื่อนผมว่า วิ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูเกมนี้นะครับว่าเราจะสามารถชนะยอมลาได้หรือเปล่ายอมลาเขาใช้คอร์สอะไรนะ เขาใช้คอร์สเรียกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ระวังนิดนึงนะ ลืมว่าด่านนี้มันเอาหลุมดำวางแก้ทางได้นะเพื่อน เราต้องพก ผมว่าเราต้องพกอันนี้นะ สลับหลุมนะครับเราต้องพกสลับหลุม ต้องพกสลับหลุมนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นด่าน ผมไม่ไปดีกว่า ผมกลัวนะครับกลัวโดนเรียก ก็เบิ้ล ให้ครบ เก็บสแต็กให้ครบแบบนี้นะครับก็สามารถเอาชนะได้เนาะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะก็ ขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ นะ <laughs> พูดแบบมันพูดไม่ชัดอ่ะเพื่อนเข้าใจอารมณ์คนจัดฟันใช่ไหมเวลาเราพูดบางทีมันก็พูดไม่ชัดนะครับ ก็ขอบคุณอีกรอบนึงนะครับที่เข้ามารับชมคลิปผมจนจบนะครับนะก็ ขอบคุณจริงๆนะครับที่ยัง support แล้วก็ยังมาดูคลิปผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็มารีวิวให้ชมเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเพื่อนนะใครที่อยากทำนะครับผมก็แนะนำให้ทำพิวนั่นแหละนะครับและที่สำคัญต้องทำเป็นตำนานแล้วก็บวกคอร์สด้วยนะถึงจะเก่งนะครับผมว่าพิวเนี่ยยังสามารถเล่นได้อีกยาวๆเลยนะ ยังสามารถเล่นได้อีกยาวๆแล้วก็เป็นตัวที่เก็บกุญแจเร็วเร็วมากแล้วก็ตัวที่วิกเร็วมากนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางในการตัดสินใจเพื่อนๆก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เพื่อนๆเอาไปตัดสินใจในการทำอีเวนต์แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับใครที่ปิดเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะปิดเท่าไหร่แล้วก็ ทำคอร์สไหนหรือว่าทำตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับเพื่อนๆรักทุกคนนะครับ